และไปด้านหลังครับ เพิ่มมาอีก1คะแนน เล็กกว่า ตีได้ครับลูกนี้ ดับบอล ตีได้ครับ บอลไม่ไปไหนครับ ดับบอล
โอ้กินอะไรงานไหน เอาวันยังออกไป
โอ้ยสกิดนิดเดียวครับ แหม คีเปอร์เราไม่อยู่ครับลาเพิ่มมาอีก1คะแนน
อยู่ไก่โพด
ตีได้ครับสวนออกไป โอ้ เดี๋ยวดีครับตอดบอล
รุ่น50ปี69
ตีได้ครับลูกนี้สวนออกไป โอ้
69 2 ปีอ่ะ อะไรกาแฟของผมก็
ที่2ครับจันทบุรีก็ทำคะแนนไปได้18คะแนน
โอ้ยแค่ไหร่พี่
ตีได้ครับลูกนี้ระวังนะครับ โอ้ ออกหนึ่งครับอย่างนี้ เพิ่มมาอีก1คะแนน ตีเฟสเอาไว้ก่อนครับดอทบอล
นาที
ตีสวนออกไปครับลูกนี้ ลงไปครับดักไม่อยู่ครับ โก้ ดีเฟนเอาไว้ครับ โจพาวเวอร์ที่3ครับจันทบุรีก็ทำคะแนนไปได้31คะแนน
จำนาทีสาม ดาวรุ่ง แล้วก็อะไรนานาชาติ ดาวรุ่งกับนานาชาติ ที่มันแยก
ดีได้ครับลูกนี้ เริ่มบอล
อีเวนต์ สามคนแล้วลูกครึ่งอย่างไรมีพี่แป๊ะ
ดีโดงัดออกไปครับ ซิงครับผม
2570เริ่มเป็นทหารเกิด3 ปี บวชก่อน บวชสัก3 ปี ไม่เราจบตาม การประกาศ
ไวบอล
ว่าปือ เฮ้ย วายตรงไหนเนี่ย
ไวบอล
มันวายตรงไหนเนี่ยจ๊ะ
ลูกปลายบอลครับจะเป็นลูกห่างจากตัวตีครับไม่ว่าจะไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังครับจะถูกปรับกลับมาเป็นให้กับตัวตีฟรีครับ
ห่างเลยไม่ห่าง แรก
เพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนน
ลาดกระบัง
ตีสวนออกไปครับโอ้ยดักไม่ได้เทิร์นโอ้โห รับเพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนน จันทบุรีก็ทำคะแนนไปได้
นัดโยน
43คะแนน
กูจะรับแล้วนะ ต้นมันตรงเสาต้นถอยเลยกูปล่อย
ชนะ ตีดันออกมาครับ ตีคิ้ว ขโมยวิ่งหนึ่งทันทีครับ
แตกเข่าแตก
รับเพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนน
ไม่รู้แหละ กูแข่งไปแล้วกูแพ้แล้วกูแพ้กูใจกูกด
ออกวิ่งหนึ่งครับลูกนี้รับไม่ได้เถอะแต่ไม่เถิดครับ รับเพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนน
โยนได้หมด เบียร์หมดแล้วเลย
เรียบร้อยครับออกไปเป็นคนแรกครับ ครับนาราวิทย์นันทราช
38 ก้อน เฮ้ยขอให้จับ เอามือผม ครับผม กัน โอ้ย โอ้ย
กลับมาครับ โอ้ยวิ่งทันทีครับ ได้เพิ่มมาอีก1 คะแนน ตีได้ครับสวนออกไปตรงๆสไลด์ดักไว้ครับ วิ่งมาอีก1 คะแนน จบโอเวอร์ที่5ครับฟิวสลับฝั่งครับตัวตีอยู่ที่เดิมตอนนี้จันทบุรีก็ทำคะแนนไปได้48คะแนนครับเสียผู้เล่นไป1คน หมายเลข20ครับจะมาโบในโอเวอร์ที่6ครับ ผู้ชิดชัย
มาละล่า ชื่อเก็บตัวแล้ว
ลอยครับ สิครับ ครับโอ้ยเก็บไปได้ครับ
ว่าแล้วมันคืออ๋อ ก็มันไม่กดล็อกได้เลย
คนตีคนใหม่ครับหมายเลข29ครับสัตรุต ตีเคาะออกไปครับลูกนี้วิ่งทำคะแนนมาแล้ว1 คะแนนครับปิวดักไว้ได้ครับเดินกลับมาครับ
ไปแล้วได้แล้ว
มา1 คะแนนครับ ตีดันออกไปครับ ตีไป1คะแนนแล้วก็ฟิวดักไว้ได้ครับ จบโอเวอร์ที่ 6 ครับ
ถือว่า เกมใหญ่
แต่จันทบุรีก็ทำคะแนนไปได้ 62 คะแนนครับ เสียผู้เล่นไป 2 คน
ฮะ ก็จริงเหรอได้รัดเดียว ลงแม่งโป๊กเนี่ย
คนที่จะมาโยนในโอเวอร์ที่ 7 ครับ วันชนะ สัญญาณพอเพก็มาแล้วครับอ๋อฟิวก็ออกได้ 5 คน
อ๋อเวที ไอ้มันจังได๋มันต้องตีแล้วเพราะสนามน้อย
ตีเขาออกไปครับวิ่งหนึ่งทันทีครับเอาลุดครับ ทันหรือเปล่าวิ่ง2แล้วครับได้เพิ่มมาอีก2คะแนน
ตีที่แรกมันไปพุ่นละแม่งอยู่สีลงอยู่ละ
อีกหนึ่งทันทีครับ ได้เพิ่มมาอีก1คะแนน
ได้เสียงก็ได้
อีกเคาะออกไปด้านข้างครับ
เสีย
โอ้4คะแนนครับ
ทำยาก
ตีดันออกไปครับ ดักไว้ได้เดอะบอล
สองรุ่นว่ะ สองรุ่น
ขอออกไปครับแต่ก็ไม่เสี่ยงที่จะวิ่งครับแต่บอล
เลื่อนลงได้
ตีดันออกไปครับ วิ่งหนึ่งทันที เอาขโมยสองครับ
เอา
ได้เพิ่มมาอีก 2คะแนน
ทำไมวะ ฮะ
จบโอเวอร์ที่7 ครับ
ไม่รู้ไม่เอาไม่เอา
จันทบุรีก็ทำคะแนนไปได้71คะแนนครับเสียผู้เล่นไป2คน
มันได้ดูว่ามันเข้าพลาดยังไงเวลามันเดียวอ่ะ โอ้
วีระชัย
บอลอยู่ข้างหน้านู่นน่ะ ข้างหน้านู่นน่ะนั่นน่ะแล้วมันตีสกินเข้าน่ะ เห็นไหม บอลมันตกออฟไซด์ บอลมันตกออฟไซด์ ไม่เลี้ยว ว้า นี่500เหรียญ500เลย
อุ้ยลาไว้ไม่อยู่ครับ
เกือบไหมล่ะ เกือบไหมล่ะ
ได้เพิ่มมา1คะแนน ออกครับ จากก่อน ตีสวนออกไปครับลูกนี้ โอ้ ขอครับอีก1นาทีทันหรือเปล่าเกินไปครับ ได้เพิ่มมาอีก1คะแนน ตีได้ครับลูกนี้ลาไว้ได้ครับออกไปอีก1คนครับ ครับเป็นคนตีคนใหม่ครับปฏิภาณสัพพานิช ตีลอยไปด้านหลังครับ ต้องพื้น วิ่งสองแล้วครับ
เฮ้ยเอาได้เอาโอ้
ได้เพิ่มมาอีก2คะแนน จบโอเวอร์ที่8ครับ จันทบุรีก็ทำคะแนนไปได้79คะแนน เสียผู้เล่นไป3คน คนที่จะมาโยนในโอเวอร์ที่9ครับ ชัยนิคม
เก้าเปล่า ที่เก้าอ่ะ
โยนดีครับเจ้าบอล
โอ้ยไม่เข้ามือเลย
ครับจิรพงศ์ โอ้โหหัวเราะแซ่บมากครับแม่หมายเลข20ครับ ยังไง โอเคครับ ออกไปอีกหนึ่งคนครับ โอ้ย สกอร์ ได้ครับวิ่งหนึ่งทันทีรับเพิ่มมาอีก1คะแนน87คะแนน ตีได้ครับลอยครับลูกนี้ จบการแข่งขันครับ จันทบุรีก็ ชนะไปด้วย5 วิเกต